สรุปจบนะครับ สรุปจบนะครับ เจอตัวปัญหาแล้ว ปกติมันจะตัดแล้วครับ ปกติมันจะตัดแล้ว มันไม่เดินนานขนาดนี้ แสดงว่าผมแก้ปัญหาตรงจุดครับ สำหรับไดกิ้นอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ ซ่อมบอร์ดครับ งานซ่อมบอร์ด จบครับ จบ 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 ครับผม อ๋อ ทดสอบซ่อมบอร์ดครับ ไดกิ้นอินเวอร์เตอร์ อาการ เปิดไปสักพักตัด ไม่ถึง ห้า นาทีเลยตัด แอร์ยังไม่เย็นยังไม่เร่งรอบเลยครับ ผมไปเปลี่ยน capacitor capacitor ในแผงบอร์ดนะครับ ตัวประจุไฟ ไล่เปลี่ยนออก สองสามตัวนะ เนี่ยครับ ไดกินตัวนี้นะครับ ไดกินตัวนี้ ไดกินตัวนี้ เนี่ยครับ คอยล์เย็นทำงานปกติล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว เซ็นเซอร์ก็เปลี่ยนแล้ว ดูมันจะทำงานไหมครับ ว่าจะจบไหม เนี่ย ผมเปลี่ยนตัวเนี้ย แกะออกให้ดูนะ รอสักพักนะครับ อินเวอร์เตอร์ ไฟจะโหลดเข้าบอร์ด กว่ามันจะเดิน เดินปุ๊บไม่ใช่ว่าใช้ได้นะครับ ต้องรอเกิน รอเกิน หมายถึงรอไม่ต่ำกว่าสิบนาที หรือว่ารอดูอาการอ่ะ จนแอร์มันเย็นอ่ะ แอร์มันทำงานอ่ะ เนี่ย ผมลองเปลี่ยนตัวนี้ดู capacitor ยี่สิบ ไมโครฟารัด สองขาตัวนี้นะครับ ลองเปลี่ยนดู นะ นี่ผ่านไปจะสองนาทีแล้วยังไม่เดินนี่ ไม่เกินสามนาทีมันต้องติดนะครับ นะ สองนาทีแล้ว เงียบกิ๊บ ติดหรือเปล่าเนาะซาแซมเลย ทำไมเงียบอย่างนี้ มาสิ มาสิ อ่า มาแล้วครับ แต่อย่าเพิ่งดีใจ ติดแล้วครับ แต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะ มันจะติดนานหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับ ถ้าติดนานน่ะจบ แต่ถ้าติดแล้วตัดดับไม่ถึง แป๊บเดียวตัดนะไม่จบครับ